พี่น้องครับ ตอนนี้อีหล่ากับบอสโจขึ้นร้องบนเวที ไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง
ไอ้นั่งฟังลำพับเพียบเรียบร้อย นั่งกันกับเขา แม่แม่ก็จะเอามาเฝ้าฟังลำไปดึงในลานนี่ล่ะใช่เลย บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น ใจเต้นหนาดา แขนขาอ่อนอ่อนอยู่ทางนั้น ผู้พี่นำพามาส่งสายตาแรงบุญบันดาล มาเฝ้าฟังลำอยากเชิญไปนำแผ่รอยยิ้มหวาน อ้ายเฝ้าลำพานบ่ได้ได้บ่ที่โตเพื่อนทาง นึกว่าผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปเบิดแล้ว ตามหมอลำอยากได้แนวใจดีรูปหล่อพาคอพาสร้าง ลำสอดแจ้งนั้นขับรถต่อขอคนแนมหา รักแรกพบพอจบอยู่อย่างเป็นอย่างกระซัง ที่อายุเคียงข้างยามลำเอ่ย สิได้บ่นอ เตรียมตัวนะจ๊ะ มักแล้วพออีหล่อเด้พี่ มักแล้วพี่อีหลีเด้พอเสียเด้บ่ ขอถามจำคำมักข่าวฟังลำไปนำได้บ่ บ่โทรติดต่อมีบ่มีบ่ รอพอจะเสียทีแล้วแต่รอ พอก็ได้น้องใจจะตัดติดตัดเบอร์จะใช้มาสอน สะอิดสะอ้อนมาเมื่อตามัวมาเป่าฟังลำ อยากสิขอไปนำ ไปนำ ไปนำ ไปนำอยู่บ้าน เทคโนโลยีชนิดปานจรวดหล่อจอมเทวา ยันยังแต่เบื่อเด็กพอป้าปานหิมพานต์น้องลำอยู่เธอ อย่าเสียอายไป หัวใจ ยังไงจ๊ะ เทคโนโลยีชนิดปานจรวดหล่อจอมเทวา อยากสิขอไปนำ ไปนำ ไปนำ ไปนำอยู่บ้าน เทคโนโลยีชนิดปานจรวดหล่อจอมเทวา อยากแม็กเบื่อไอ้ผู้มาปานหิมพานต์น้องลำอยู่เด้อ มาอย่าเสียอายไป เอาแม่เอา ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
สุดยอดเลยครับ ดีใจหลายครับแฟนๆปาดไม่คิดว่าแฟนๆสาวน้อยสองหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์จะเยอะขนาดนี้มาแต่ใสกันแน่ครับนี่ขอเสียงคนพยานฝนเนี่ย
อ๋อ สะออน โอ้ยพ่อ ปาดพ่อ
สุดยอดครับหมอลำปีแรกฝากไว้น้ำด้วยครับเด้อผมนะครับในฐานะผู้บริหารครับเฮียหน่อยเนาะ วันนี้ดีใจครับเพิ่งพาลูกสาวมาจากญี่ปุ่นมาไหมลงเครื่องมาพ่อพี่พ่อน้องเลย
แมนค่ะ
เซอร์ไพรส์เนาะ
แม่นค่ะดีใจแห้งค่ะที่พ่อพ่อแม่ FC และกาพี่พี่ FC เนาะค่ะในการตอบรับกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ฝากอีกวงหนึ่งในเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกวงหนึ่งเด้อจ้า
เฮียหน่อยดีใจไหมครับเฮียหน่อยครับ
สุดๆครับขนาดดูดิฝนตกคนยังไม่หนีเลยขอบคุณนะครับที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวรอดูโชว์ต่อไปกันเลยครับผม
ขอบคุณหลายๆครับอ้าวขอบคุณตัวตั้งใจกันแล้วกันสาวน้อยเพชรแพงสาวน้อยหนึ่งกำลังซ้อมกันอยู่ครับอีกจะได้กับพ่อพี่พ่อน้องอยู่กรุงเทพแต่ดีต้องมาให้กำลังใจกันเด้อปีนี้จัดเต็มเลยครับสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองครับ เอาพบกับโชว์ต่อไปเลยนะครับ
ส่งความสุขต่อที่ การแสดงของพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์
ขอบคุณไปยังทีมงานด้อยเอนเตอร์เทนเมนต์ เจ๊ด้อยอีสานลำเพลิน
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็เป็นคลิปบุกเสื้อไผ่
พี่น้องจ๋าเพื่อนเราฟังลำเพลินละวันสะเบิดหัวใจ
ยาวพี่น้องยาว
ลำเพลินมาแล้วเสียงเจียวเจียวของหมอลำเพลินลำเพลินมาแล้วเสียงเจียวเจียวของหมอลำเพลิน